รถครอบครัวราคาประหยัดกับ TOYOTA Sport Rider เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เกียร์ธรรมดากับราคาถูกแสนถูกและสุดคุ้ม พร้อมใช้งานต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้สายลมพาคันนี้เลยค่ะ เป็นรถครอบครัวราคาประหยัดนะคะ TOYOTA Sport Rider เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เกียร์ธรรมดา แต่ก่อนอื่นนี่มาดูชมแม็กกันก่อนค่ะ แม็กนะคะ ที อี สามเจ็ด เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชม รถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องก่อน ก่อนที่จะไปถึงภายในเนี่ยค่ะท่านผู้ชมว่าห้องเครื่องปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็จริงค่ะท่านผู้ชม แต่ห้องเครื่องยังใช้ได้ดีเดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดู นะคะ บิ้วงานเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะท่านผู้ชม สี่สูบ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซีซี เก้าสิบเจ็ด แรงม้านะคะ เครื่องดีเซลค่ะท่านผู้ชม อ่า เห็นไหมคะ โอเค อ่ะ ว่าจะปิดฝากระโปรงลง อ่ะ เดี๋ยวเปิดโชว์ก่อนก็ได้ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ดูภาษีก่อน ต่อให้เรียบร้อย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่าภาษีต่อหรือยัง ภาษีหมดวันที่ สามสิบ นะคะ กคนะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม อ้าว ชมภายในค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้าค่ะท่านผู้ชม นะคะ รถปีนานแต่สภาพใช้ได้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ราคานี้พิเศษมาก เดี๋ยวท้ายนะคะ ท้ายคลิปจะบอกว่าราคาท่านผู้ชมรอคอยว่าเป็นราคาเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ค่ะ บันไดข้างใช้ได้เลยค่ะ ยังไม่ผุไม่พังนะคะท่านผู้ชมจะบอกว่าปีนานเอ๊ะรถยังใช้ได้ไหมสอสายลมใช้ได้ค่ะนี่ ข้างหลังนะคะกว้างเนี่ยค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยเห็นไหมคะไม่อมความร้อนสกปรกก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะท่านผู้ชมอ่า ขนของได้สะดวกสบายท่านผู้ชมคะอ่า เปิดเลยค่ะ ปึ๊บนะคะโช้คอัพยังใช้ได้ดีเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เปิดขึ้นแบบสบายเลยเนี่ยค่ะ กว้างนะคะท่านผู้ชมคะ เห็นไหมกว้างมากอึ๊บกำลังปีน อ่ะเห็นไหมคะ วางข้าววางของได้เห็นไหมคะท่านผู้ชม ปูเสื่อได้เลยเพราะแอร์น่ะเย็นแล้วก็ฉ่ำด้วย เย็นไม่พอฉ่ำด้วยนะคะ วางข้าววางของได้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลต่างๆ ได้เลยเห็นไหมคะ สบายนะคะ มีลูกเล็กเด็กแดงก็ปูเสื่อให้ได้สบายนะคะท่านผู้ชมอ่าเห็นไหมกว้างจริงๆค่ะท่านผู้ชม ราคาก็ถูกมากเลยอ่ะสายลมพาชม ไปดูภายในนะคะว่าภายในแล้วก็เลขไมล์เท่าไหร่ท่านผู้ชมคะ นี่บันไดข้างทั้งสองข้าง นี่ค่ะ ใช้ได้อีกนานๆเหมือนกัน เปิดดู กว้างมาก นั่งโชว์ก็ได้อ่ะ เห็นไหมคะกว้างท่านผู้ชมไม่ปวดขาด้วยเห็นไหม กว้างเพดานนี่ก็สะอาดนะคะทำความสะอาดบิ้วงานเรียบร้อย คือซื้อคันนี้จบอะค่ะท่านผู้ชมจบเลย พร้อมใช้งานขาดอย่างเดียวขาดคนขับ ขาดคนที่เป็นเจ้าของเห็นไหมคะกว้างไม่ปวดขาปวดเข่าด้วยอ่ะเดี๋ยวชมเลขไมล์นะคะท่านผู้ชมว่าเลขไมล์คันนี้จะเท่าไหร่นะคะ ปึ๊บโอเค อ่ะ อ่ะก่อนจะชมเลขไมล์ ท่านผู้ชมหลายท่านชอบถามว่าสายลมรถปีเก่าๆเนี่ยหลังคานะคะเป็นยังไงบ้างไม่ผุค่ะฝนตกได้เอาโชว์ปีนขึ้นมาเลยค่ะจะได้ดูหลังคาว่าหลังคาเท่าไหร่เอาปีนเดี๋ยวนะคะขออนุญาต อ่าเห็นไหม เห็นไหมคะ ตกมาเลยค่ะฝนตกทั้งวันพายุเข้าก็ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมทนมากนะคะรุ่นนี้ทนจริงๆนะคะสีทนได้นะคะอ้าว มาฟังเสียงดูค่ะท่านผู้ชมว่าเสียงจะขนาดไหนนะคะอ้าวเลขไมล์ก่อนเลขไมล์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น เจ็ดร้อยหกสิบเก้า กิโลท่านผู้ชมคะ ตัด อ่าเห็นไหมคะเสียงเดิมมากเครื่องดีเซลเครื่องเสียงอะไรใช้ได้หมดนะคะ นะคะ ที่สำคัญนะคะแอร์เย็นไม่พอลูกค้าหลายๆท่านชอบถามว่าสายลมมันฉ่ำไหมฉ่ำด้วยค่ะท่านผู้ชมเย็นไม่พอต้องฉ่ำด้วยนะคะ สภาพดีมากเนี่ยค่ะพวงมาลัยอาจจะมีแตกลายงาบ้างนะคะตามปีรถเนี่ยค่ะแต่ก็คงความเดิมไว้ค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะอ่ากระจกทุกบานท่านผู้ชมคะ ใช้ได้หมดนะเปิดดูเดี๋ยวจะว่ากระจกใช้ได้ทุกบานไหมสอสายลมใช้ได้ค่ะปกตินะคะทุกบานเลยอันนี้โชว์เฉพาะบานเดียวอ่ะ ท่านผู้ชมหลายท่านจะบอกว่าเมื่อไหร่จะบอกราคาสักทีพูดอยู่นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวบอกราคากันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนเพราะฝากระโปรงมันหนักมากนะคะบึกบึนรุ่นนี้นะคะปึ๊บ หนักจริงๆอ่ะ ใส่ปึ๊บปั๊บอ่ะ นี่เป็นยังไงความทนของคันนี้ TOYOTA Sport Rider นะคะ สามจุดศูนย์ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะท่านผู้ชม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ